ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอหลังสามส่องไลน์อัพลิเวอร์พูลถ้าได้รูเบนอโมริมคุมทัพคาด สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลหากรูเบนอโมริมเข้ามากุมบังเหียนและคงเปลี่ยนแท็กติกไปเล่นระบบกองหลัง สาม คน ลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงที่จะได้รูเบนอโมริมกุนซือคนหนุ่มชาวโปรตุเกสมาคุมทีมต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ในซัมเมอร์นี้หลังมีรายงานข่าวว่าตกลงได้วาจาแล้วเหลือแค่ให้หงแดงไปเจรจากับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเท่านั้น หากอโมริมมาทำงานที่ถิ่นแอนฟิลด์ก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงแท็กติกเนื่องจากกุนซือวัย สามสิบเก้า ปีเล่นในระบบกองหลัง สาม คนและคาดว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลโดยยึดชุดปัจจุบันคงมีหน้าตาดังนี้ ผู้รักษาประตูอลิสซอนเบเกอร์หากไม่มีปัญหาบาดเจ็บรบกวนก็เชื่อว่าอลิสซอนเบเกอร์ในทวารทีมชาติบราซิลจะได้เป็นมือหนึ่งต่อไปขณะที่ควีวินเคลเฮอร์เป็นมือสอง กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้เฟอร์กิลฟันไดหลังสามคนในระบบของอโมริมคงเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอิบราฮิมาโกนาเต้และเฟอร์กิลฟันไดโดยมีเจเรลคอนซาเป็นสำรองขณะที่เจลมาติบคงอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ในรายของเทรนต์แม้ยืนเป็นสามกองหลังแต่ก็สามารถไฮบริดดันขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางเวลาทีมเปิดเกมรุกได้ด้วย กองกลางคอเนอร์แบดลีย์โดมินิกโซโบสไลอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์แอนดูโรเบสัน วิงแบ็กสองฝั่งจะเป็นหน้าที่ของคอเนอร์แบดลีย์ที่แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้และแอนดูโรเบสันส่วนมิดฟิลด์คู่กลางให้โดมินิกโซโบสไลเล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์โดยที่วาตารุเอนโดพร้อมผลัดเปลี่ยนลงมาเล่น กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาร์วิน นูนเญซหลุยส์ ดิอาซสามแนวรุกน่าจะเป็นตำแหน่งที่อโมริมไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยโดยโมซาลาห์จะยืนฝั่งขวาขณะที่หลุยส์ ดิอาซลากเรือด้านซ้ายส่วนหน้าเป้าเป็นหน้าที่ของดาร์วิน นูนเญซ ตามกุนซือมาลิเวอร์พูลเอเย่นชี้วิกเตอร์เกียวเคเรสมีแววลาสปอร์ติ้งลิสบอนซัมเมอร์นี้ ฮาซานเซตินคายาเอเย่นของวิกเตอร์เกียวเคเรสกองหน้าคนเก่งสปอร์ติ้งลิสบอนเชื่อว่านักเตะในความดูแลของตนมีความเป็นไปได้สูงที่จะย้ายทีมซัมเมอร์นี้หากกุนซือรูเบนอโมริมตัดสินใจอำลาถิ่นสตาดิโอโซเซอาวาลาดอโมริมกำลังมีข่าวเกี่ยวโยงกับการเตรียมไปรับตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแทนเจอร์เก้น คล็อปป์หลังจบฤดูกาลนี้ขณะที่เกียวเคเรสก็กำลังเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรชั้นนำหลังโชว์ฟอร์มสุดโดดเด่นในฤดูกาลปัจจุบันโดยกดไปแล้ว สามสิบหก ประตูกับ สิบห้า แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการ สี่สิบสอง นัด มันคงยากมากๆที่วิกเตอร์จะอยู่กับสปอร์ติ้งต่อถ้าหากรูเบนอโมริมตัดสินใจออกจากสโมสรไปช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาเราได้รับข้อเสนอถึง แปด ฉบับและเขาเลือกซบสปอร์ติ้งก็เพราะอโมริมนี่แหละเซตินคายากล่าว ทางนี้หัวหอกทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปีย้ายจากโคเวนทรีซิตี้ซบสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัวตามรายงาน ยี่สิบ ล้านยูโรบวกโบนัส สี่ ล้านยูโรเมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว อัปเดตข่าวล่าสุดของรูเบน อโมริมกับลิเวอร์พูลจากสามสื่อหลักของโปรตุเกส เรคคอร์ดโปรตุเกสแหล่งข่าวของสโมสรลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในสหราชอาณาจักรที่รายงานการยืนยันว่าอโมริมตกลงเงื่อนไขส่วนตัวของเขากับลิเวอร์พูลได้แล้วนั้นมันไม่ถูกต้องโดยสิ้นเชิงมีการพูดคุยกันจริงแต่ยังไม่มีข้อสรุปหรือตกลงกันได้ในเวลานี้คอเลโลดามันห้าเปิดเผยว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเร่งรีบเพื่อทำการสรุปข้อตกลงสำหรับอโมริมหลังจากที่พวกเขามีการติดต่อไปยังตัวแทนของเขาแล้วในครั้งแรกที่ผ่านมาลิเวอร์พูลต้องการสรุปรายละเอียดส่วนใหญ่ให้เสร็จสิ้นในเดือนนี้เพื่อวางแผนล่วงหน้ากับผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาให้ได้โดยเร็วที่สุดเดียริโอเดอนอติเชียสเปิดเผยว่าตอนนี้สโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเริ่มที่จะไม่พอใจกับสื่อต่างๆที่กำลังเล่นข่าวของอโมริมกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วพวกเขาเชื่อว่ามันอาจจะกระทบต่อสมาธิในการลุ้นแชมป์ของพวกเขาในเวลานี้แต่อโมริมนั้นมีค่าฉีกสัญญากับสปอร์ติ้งอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบ ล้านยูโรสำหรับสโมสรนอกลีกแต่เขาเองก็มีข้อตกลงทางวาจากับสปอร์ติ้งว่าเขาสามารถย้ายออกไปจากทีมได้ในราคาเพียงแค่ สิบ ล้านยูโรหากว่าสโมสรนั้นอยู่ในรายชื่อของสโมสรที่ตัวเขาอยากที่จะไปร่วมงานด้วยและสโมสรลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในรายชื่อนั้นซึ่งถ้าหากว่าสโมสรลิเวอร์พูลคว้าตัวอโมริมไปร่วมทีมได้ในราคา สิบ ล้านยูโรนั่นก็หมายความว่ามันจะเป็นราคาเดียวกันกับที่สปอร์ติ้งเคยจ่ายให้กับทางบรากาในการเซ็นสัญญากับเขาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เปโดเซปูเวดานักข่าวสายฟุตบอลโปรตุเกสอัปเดตสถานการณ์ข่าวล่าสุดของรูเบน อโมริมกับสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรเดียวที่กำลังเจรจากับรูเบน อโมริมยังไม่มีข้อตกลงใดๆแต่เงื่อนไขทางการเงินใกล้จะตกลงกันได้แล้วโดยเหลือเพียงโบนัสเท่านั้นแต่จนถึงตอนนี้อโมริมยังไม่ได้ถูกสัมภาษณ์โดยเจ้าหน้าที่ของสโมสรลิเวอร์พูลที่มีข่าวในอังกฤษบอกว่าคุยกันแล้วก่อนหน้านี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ซูเลนัสเซนกาที่เป็นสื่อชั้นนำของโปรตุเกสรายงานล่าสุดว่ารูเบน อโมริมได้ทำการแจ้งกับเฟเดริโก วาลันเดสประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วว่าเขาต้องการที่จะลาออกจากสโมสรเพื่อไปรับข้อเสนอจากสโมสรลิเวอร์พูลหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้และแจ้งเพิ่มเติมได้ว่าพวกเขาควรเริ่มที่จะมองหาตัวแทนที่มีศักยภาพเพื่อเข้ามาทดแทนที่ของเขาได้แล้ว เปโดเซปูเวดารายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะไม่ทำการเจรจาหรือพยายามผลักดันในการเซ็นสัญญากับนักเตะรายใหม่คนไหนจนกว่าที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จในการมองหาและแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่เจอร์เก้น คล็อปป์เสร็จสิ้นแล้วในตอนนี้หงส์แดงกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับผู้เล่นมากมายในเวลานี้แต่นั่นไม่ใช่ข่าวที่แท้จริงและแน่นอนเลยพวกเขากำลังมุ่งความสนใจไปที่การแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ให้ได้เสียก่อนและรูเบน อโมริมกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอนก็คือตัวเต็งเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนต่อไปของสโมสรลิเวอร์พูล ฟาบริซิโอ โรมาโนพูดถึงรูเบน อโมริม ชัดเจนว่ารูเบน อโมริมคือตัวเต็งในการเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนแล้ว แต่เรายังคงต้องรอดูกันต่อไปเพราะลิเวอร์พูลกำลังหารือถึงความเป็นไปได้นี้เป็นการภายใน ในขณะที่พวกเขายังได้ติดต่อกับเอเย่นต์ส่วนตัวของอโมริมไปแล้วด้วย นี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาทำกับโรเบโต เดแซบีหรือชื่ออื่นๆที่เราเคยเห็นในสื่อในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา อโมริมยังคงเป็นรายชื่อของผู้สมัครที่แข็งแกร่ง พวกเขาทราบดีเกี่ยวกับสถานการณ์สัญญาของเขา และจะมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่ โอกาสเป็นของคุณเสมอ สี่แข้งตัวยืมมีลุ้นขึ้นชุดใหญ่ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลมีนักเตะหลายคนที่ถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และพัฒนาศักยภาพ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้กลับมาสู่สโมสร และก้าวขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่ แต่กระนั้นก็มีอยู่สี่รายที่มีอนาคตว่าจะได้รับโอกาสสำคัญเมื่อ return สู่ถิ่นแอนฟิลด์ การถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวไม่ใช่เรื่องในแง่ลบ เพราะนักเตะหลายคนได้รับประโยชน์อย่างมากจากเรื่องนี้ ฮาวิเอลเลียตและคอนเนอร์แบดลีย์เป็นตัวอย่างที่ perfect อย่างยิ่งในเรื่องนี้ เพราะทั้งสองคนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักทัพหงแดงในฤดูกาลนี้ เอลเลียตใช้เวลาหนึ่งซีซั่นกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์และสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่แบดลีย์โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับโบตันวันเดอเรอร์เมื่อปีที่ผ่านมา แถมยังคว้าแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของเดอะท็อตเตอร์และดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี รวมทั้งนักเตะยอดเยี่ยมจากการโหวตของสาวกโบตัน ดังนั้นการถูกส่งไปฝึกปรือกับสโมสรอื่นแบบชั่วคราวถือเป็นเรื่องดี แล้วนักเตะคนไหนที่เดอะเรดส่งไปเล่นแบบยืมตัวแล้ว จะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่บ้างล่ะ งานนี้บอกเลยว่ามีอยู่สี่รายที่มีแววอนาคตสดใสเมื่อกลับมาสู่ลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ฟาบิโอ คาวันโย แน่นอนว่าคาวันโยเป็นนักเตะที่มีโปรไฟล์ดีแต่โดนส่งตัวไปเล่นแบบยืมตัว ก่อนหน้านั้นเขาย้ายไปเล่นให้อาร์เบไลป์ซิกและคาดว่าจะมีบทบาทสำคัญกับทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่สุดท้ายนักเตะต้องเจอกับฝันร้าย คาวันโยแทบไม่ได้ลงสนาม โดยรวมแล้วเขาได้ลงเล่นประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีให้กับไลป์ซิก ก่อนที่จะมีการยกเลิกสัญญายืมตัวในช่วงเดือนมกราคม จากนั้นต้นสังกัดก็ส่งไปให้เฮาซิตี้ยืมตัวในช่วงครึ่งซีซั่นหลัง และนักเตะก็โชว์ฟอร์มเทพซะด้วย จอมทัพชาวโปรตุเกสยังมีอนาคตสดใสกับหงแดงภายใต้การกุมบังเหียนของผู้จัดการทีมคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าคาวันโยแสดงผลงานได้ดีกับระบบใหม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม หากนักเตะสร้างผลงานช่วงปรีซีซั่นได้ดี เขาก็มีสิทธิ์กลับมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ไทเลอร์ มอร์ตัน ปัจจุบันมอร์ตันเป็นเพื่อนร่วมทีมของคาวันโย เขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีโอกาสเช่นกันในการสร้างความประทับใจช่วงปรีซีซั่น แถมการที่เป็นแข้งโฮมโกรน และถ้ายังรักษาฟอร์มชั้นยอดเอาไว้ เจ้าตัวก็อาจอยู่ในแผนการสร้างทีมของกุนซือคนใหม่ สำหรับผลงานของมอร์ตันกับฮัลซิตี้ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในฤดูกาลนี้ ก็ถือว่าผลงานน่าประทับใจ โดยยิงได้ สาม ประตูกับ ห้า แอสซิสต์แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการ เพราะทำให้นักเตะดึงศักยภาพชั้นยอดออกมาได้สำเร็จ จุดเด่นของมอร์ตันก็คือความสามารถในการครองบอล ซึ่งใครก็ตามที่จะเข้ามากุมบังเหียนลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องสนใจแน่นอน ดังนั้นถ้าหากสามารถดึงศักยภาพทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวมอร์ตันออกมาได้ งานนี้เจ้าตัวมีโอกาสได้เฉิดฉายชัวร์ เซฟฟานเดนเบิร์ก ฟานเดนเบิร์กโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับไมนซ์ในฤดูกาลนี้แม้ว่าต้นสังกัดชั่วคราวของเขากำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นก็ตาม แต่ผลงานส่วนตัวกับการเล่นเต็มซีซั่นครั้งแรกในลีกชั้นนำยุโรป ถือว่าสอบผ่าน โอเว่นเบคลิเวอร์พูลอาจจะมีการเปลี่ยนระบบการเล่นสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ และมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะเลือกใช้แท็กติกกองหลัง สาม คน โดยให้แบ็กซ้ายมีบทบาทในฐานะวิงแบ็กที่ต้องเล่นเกมรับและรุก เบคเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัว และทำผลงานได้น่าประทับใจกับการเล่นให้ดันดีในฤดูกาลนี้ ดังนั้นสิ่งที่แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีต้องทำก็คือรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ เพื่อโอกาสของเขาเมื่อกลับสู่แอนฟิลด์ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ